ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเก็บกล่องที่ SUMERU กันสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยล่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ก็ไปดูเลยครับสำหรับใครที่มาถึงแล้วเนี่ยก็ให้วาร์ปมาตรง SUMERU City ได้เลยนะครับผมหลังจากวาร์ปมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเดินลงไปข้างล่างได้เลย ตรงนี้ก็จะมีกล่องอยู่หนึ่งกล่องนั่นเอง
Brings a smile to my
หลังจากเก็บกล่องหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เดินตามผมมาเรื่อยๆได้เลยนะครับผมหลังจากมาถึงหน้าวิหารแล้วเนี่ยกล่องก็จะอยู่ด้านบนเลยนะครับผมก็ให้ปีนขึ้นไปด้านบนได้เลยสำหรับใครที่ปีนไม่ได้เนี่ยก็ปีนตามผมได้เลยนะครับโดยเราจะปีนเนี่ยเราจะปีนจากการเกาะชิ้นส่วนไปเรื่อยๆเพื่อไปข้างบนต้นไม้เนาะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็ให้เราเดินไปเกาะบนต้นไม้ได้เลยนะครับผมกล่องก็จะอยู่ด้านบนเลยหลังจากนั้นก็ให้เราขึ้นไปที่สูงที่สุดแล้วก็ล่อนลงมาเกาะต้นไม้อีกต้นหนึ่งนั่นเองเมื่อเราปีนขึ้นมาตรงนี้เสร็จเนี่ยก็สบายแล้วนะครับผมเราก็จะเจอกล่องที่อยู่ด้านหน้าเรานั่นเองนี่เลยนั่นก็คือกล่องนะครับผมก็เก็บไปได้เลยโอเคนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่ผมเอามาบอกทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกัน
Brings a smile to my face.